สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาพูดคุยหลังเกมนะครับหลังจากวอลเลย์บอล ยู สิบหก ของเรานะครับพ่ายแพ้ให้กับไต้หวันไปสามต่อสองแบบนิดเดียวนะครับแต่ว่าโอกาสในการเข้ารอบยังไม่หมดเพื่อนๆวันนี้ก็จะมาชี้แจงให้ว่าเงื่อนไขอะไรบ้างที่ทำให้ทีมชาติไทยเข้ารอบนะครับและเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรวันนี้เรามาพูดคุยกันครับแต่ก่อนที่จะไปพูดคุยกันครับต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใจดีก่อนครับรถยนต์ Suzuki นะครับแล้วก็ฝากไว้ด้วยครับกับ Suzuki Ertiga Smart Hybrid แรงท้าฝนกับราคาพิเศษเริ่มต้นเพียง หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทตอกย้ำความ เอ็ม พี วี สุดคุ้มค่าพร้อมขับฟรี เก้าสิบ วันหรือผ่อนเริ่มต้น สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทมีจำนวนจำกัดพร้อมรับข้อเสนอพิเศษได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับแล้วก็ฝากโครงการดีๆไว้ด้วยครับ Your Drink Don't Drive ร่วมสร้างความปลอดภัยบนท้องถนนด้วยความห่วงใยเพื่อสร้างสรรค์สังคมไทยภายใต้โครงการดีๆ Suzuki Cause We Care เหนือกว่าความใส่ใจคือความเข้าใจทุกความต้องการขอฝากไว้ในอ้อมกอดดวงใจด้วยนะครับกับรถยนต์ Suzuki Ertiga Smart Hybrid และโครงการดีๆของ Suzuki อย่างที่พวกเราทราบกันนะครับว่าทีมชาติไทยของเรานะครับก็ได้พ่ายแพ้ให้กับทางด้านไต้หวันไปสามต่อสองเซตแบบที่ว่าน่าชนะเหลือเกินนะครับโดยการแพ้ไปนะครับก็เป็นสกอร์ตามนี้ครับสิบหกต่อยี่สิบห้าครับยี่สิบแปดต่อยี่สิบหก ยี่สิบห้าต่อสิบหก ยี่สิบสี่ต่อยี่สิบหกและสิบเอ็ดต่อสิบห้านะครับก็ต้องบอกเลยว่าทีมชาติไทยมีโอกาสจะปิดในเซตที่สี่นะครับเรานำเขาไปตั้งห้าแต้มแต่เสียดายครับแม่ไต้หวันแก้เกมมาดีจริงๆนะครับทำให้สุดท้ายครับทีมชาติไทยก็พ่ายแพ้ไปนะครับในเกมวันนี้ก็มองว่าถามในตัวโอ๊กนะฝีไม้ลายมือเท่ากันโอ๊กบอกแบบนี้เลยนะครับทีมชาติไทยกับไต้หวันเนี่ยนักกีฬาเด็กๆเนี่ยฝีไม้ลายมือเท่ากันเลยนะครับอาจจะมีการพลิกแพลงตรงที่ในเรื่องของสภาพจิตใจในแต่ละเซตและการก็จะมีเห็นว่าเราก็เป๋ไปบ้างในแต่ละเซตนะครับไต้หวันก็มีเป๋ไปบ้างแล้วก็การแก้เกมของโค้ชตรงเนี้ยก็มีส่วนสำคัญด้วยนะครับสุดท้ายครับชนกันกลายเป็นทางด้านของทีมชาติไต้หวันทำได้ดีกว่าเราครับชนะเราไปสามต่อสองเซตนะครับแต่หลายคนอาจจะแบบเฮ้ยผมละเหี่ยใจเหลือเกินพี่โอ๊คผมละเหี่ยใจเหลือเกินแอดมินทำอย่างไรดีทีมชาติไทยถึงจะเข้ารอบมันยังพอมีโอกาสไหม ยังพอมีโอกาสครับอ่าต้องบอกกันแบบนี้นะครับแต่ว่าตอนนี้เราพูดในลักษณะที่เรายังไม่รู้ผลคู่นึงนะครับว่าปากีสถานเจอกับทางด้านออสเตรเลียแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับซึ่งต้องบอกกันแบบนี้ครับโอกาสที่ทีมชาติไทยจะเข้ารอบเนี่ยอันดับแรกนะพรุ่งนี้ชนะปากีสถานให้ได้ครับโอ๊กมองว่าถ้าเราชนะปากีสถานได้มันจะหมายความว่าเราลงแข่งในรอบสองเนี่ยแข่งไปสามนัดเราชนะไปสองนัดนะครับก็คือนัดของออสเตรเลียเนี่ยเขาก็เอามารวมด้วยนะนั่นหมายความว่าถ้าเราชนะปากีสถานได้โอกาสที่ทีมชาติไทยจะเข้ารอบสูงมากๆนะครับสูงมากๆเพราะว่ามันจะกลายเป็นแบบว่าถ้าปากีสถานชนะออสเตรเลียปากีสถานก็จะชนะสองเช่นเดียวกันไต้หวันชนะออสเตรเลียมันก็จะเป็นสองเช่นเดียวกันแล้วมันจะกลายเป็นงูกินหางเกิดขึ้นแต่โอ๊กเชื่อว่าถ้าเราชนะปากีสถานได้โอกาสเข้ารอบเนี่ยก็สูงแล้วเอาเป็นว่าอันดับแรกเลยชนะปากีสถานไว้ก่อนนะครับอันดับที่สองครับเราอาจจะต้องไปแช่งให้ไต้หวันแพ้ทางด้านของออสเตรเลียนะครับถ้าไต้หวันแพ้ออสเตรเลียแล้ววันนี้ออสเตรเลียแพ้ปากีสถาน นะครับนั่นหมายความว่าพรุ่งนี้ถ้าเราชนะปากีสถานเราก็เข้ารอบเลยนะครับเราก็เข้ารอบเลยโอกาสเข้ารอบก็มีสูงเช่นเดียวกันนะครับแต่ถ้าหลายคนถามว่าเฮ้ยพี่ถ้าเกิดว่าพรุ่งนี้เกิดแพ้ปากีสถานเนี่ยโอกาสเข้ารอบมีไหม ก็ต้องตอบว่ามีครับอ่ะพูดกันตามตรงก็ต้องตอบว่ามีนะครับเพราะว่าถ้าสมมุติเราพรุ่งนี้เราแพ้ปากีสถานแล้วผลวันนี้กลายเป็นปากีสถานเอาชนะออสเตรเลียได้และพรุ่งนี้ออสเตรเลียดันเอาชนะไต้หวันได้ เราก็ต้องมาดูคะแนนดิบกันเลยครับว่าแต่ละทีมทำคะแนนดิบได้ดีแค่ไหนนะครับในลักษณะที่ออสเตรเลียไต้หวันแล้วก็ไทยนะเพราะว่าทุกทีมเนี่ยจะชนะหนึ่งนัดมันก็จะกลายเป็นงูกินหางคะแนนอันดับที่สองนะครับเพราะฉะนั้นลุ้นเหนื่อยพอสมควรนะครับถ้าเกิดเราแพ้ปากีสถานในวันพรุ่งนี้นะครับโอกาสที่ดีที่สุดคือเราชนะปากีสถานนะครับแล้วก็ลุ้นให้ปากีสถานเนี่ยเอาชนะทางด้านของออสเตรเลียและลุ้นให้ออสเตรเลียเอาชนะทางด้านของไต้หวันโอ้โหมันงงงงไปหมดนะครับตอนนี้แต่ถามว่าโอกาสเข้ารอบมีไหมก็ยังต้องบอกว่าก็มีถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราชนะปากีสถานได้นะครับแต่ถ้าแพ้เนี่ยโอ้โหก็คงจะต้องลุ้นกันเหนื่อยพอสมควรนะครับแหมเสียดายถ้าวันนี้เราชนะนะทุกสิ่งทุกอย่างจะง่ายเลยคือเราชนะวันนี้ก็แทบจะถีบไต้หวันเนี่ยตกรอบไปเลยแหละนะครับแล้วเราก็ไม่ต้องไปลุ้นคู่อะไรให้มันมากมายขนาดนี้นะครับแต่ว่าพรุ่งนี้ เรายังมีโอกาสแก้ตัวครับชนะปากีสถานให้ได้โอกาสเข้ารอบก็ยังสูงอยู่ก็ยังสูงอยู่นะครับเพื่อนๆนะก็ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่สาหัสสากรรจ์พอสมควรนะครับเอาเป็นว่าพรุ่งนี้ส่งแรงใจแรงเชียร์ให้น้องๆครับโอ๊คเชื่อว่าวอลเลย์บอลเด็กเนี่ย มันสู้กันได้ทุกทีมแหละมีแค่สภาพจิตใจที่แบบว่าทีมไหนครองสภาพจิตใจได้ดีกว่ากันเท่านั้นเองโอ๊คเชื่อว่าทีมชาติไทยของเราทำได้วันนี้น้องๆยอดเยี่ยมนะครับอาจจะมีผิดพลาดบ้างเล็กน้อยยังไงก็ส่งกำลังใจให้กันนะครับอ่ะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วก็อย่าลืมพรุ่งนี้นะย้ำกันอีกครั้งนะครับบ่ายสองโมงครึ่งเหมือนเดิมเลยนะครับร่วมเชียร์ทีมชาติไทยเจอกับปากีสถานเหมือนเดิมนะครับแล้วเดี๋ยวสี่ทุ่มของพรุ่งนี้นะมีเวียดนามเจอกับทางด้านฝรั่งเศสดูไว้แล้วไป by Oaker บรรยายเหมือนเดิมนะครับอ่ะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วได้กลับมาพบกันใหม่นะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ